สวัสดีครับวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมา DIY ตะขอเกี่ยวฟาง เป็นตะขอที่ DIY ขึ้นมาจากเศษเหล็กเหลือใช้ครับเพื่อนๆเหล็กเส้นเหลือใช้ เดี๋ยว ผมจะเอามาใส่เชื่อมใส่ด้ามจับครับ ตะขอนี้จริงๆมันงออยู่แล้วนะมันงอแบบนี้อยู่แล้วผมก็เลย คิดไปคิดมานะฮะมองเหลือบไปเห็นพอดีก็เลยเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันครับการ DIY ตะขอ เกาะฟาง เวลาเราเอาไปเกาะฟางอัดก้อนอย่างเงี้ยเราก็จะได้ทำงานง่ายขึ้นครับยิ่งเป็นช่วงที่ เวลาเราขึ้นสูงๆแล้วมีคนยกมาให้เราเราก็จะได้เอาตะขอเกี่ยวครับ บางทีมือมันไม่ถึงนะฮะเราก็ต้องใช้ตะขอช่วยเกี่ยวขึ้นมา มันเป็นตะขอเกาะ นะฮะตะขอเกาะ บางครั้งเราก็จะเกาะใส่ตรงเชือกรัดฟางบางครั้งก็จะเกาะใส่ตรงฟางเลยนะฮะ ก็จะเชื่อมเหมือนกับตัวทีครับเพื่อนๆไปหาน็อตมาน็อตเนี่ยผมก็เอา DIY จากน็อต เป็นน็อตใส่กับผานรถไถอ่ะ น็อตผานรถไถประมาณคืบนึงนี่แหละความยาวมัน ก็เอาความยาวตามที่ต้องการนะฮะ ชอบยาวชอบสั้นนะเราก็เอาตามที่ต้องการเลยครับเพื่อนๆ พวกหัวน็อตผมก็จะเอาออกนะหัวน็อตเพราะว่ามันเกะกะครับเวลาไปทำงานนะ บางที มัน ยังไงล่ะมันไม่สะดวกนะก็จะตัดทิ้งไปเลยครับสำหรับหัวน็อตนะ ก็เชื่อมเอาให้อยู่นะฮะเชื่อม เวลาไปดึงมันจะได้ไม่หลุดครับ ตู้เชื่อมนะ ตู้เชื่อมที่ผม ใช้เชื่อมนะครับเป็นตู้เชื่อมของ jasic นะใครต้องการเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เลยแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยครับราคาถูกๆครับรวมค่าจัดส่งไม่เกิน 6,300 หรอกมั้ง นะไม่เกิน 6,350 บาทหรอกรวมค่าจัดส่งนะ ยิ่งเป็นช่วงที่มันมีโปรโมชั่นเนี่ยเราก็จะได้ราคาถูกๆครับเพื่อนๆประมาณ 5,000 กว่าบาทรวมค่าจัดส่งนะยิ่งช่วงโปรโมชั่นนะ ถ้าหากช่วงปกติก็ประมาณ 6,300 ครับ ใช้หินเจียฮะลูกหมูในการตัดหัวน็อตออกครับหัวน็อตผมจะตัดออกทั้งสองฝั่งเลยนะ ฝั่งนึงเนี่ย มันเป็นหัวน็อตที่ติดกับตัวน็อตเลยอีกฝั่งนึงมันเป็นเกลียวมันสามารถขันออกได้แต่ว่ามันยาว ไม่เท่ากันครับผมก็จะตัดแต่งให้มันมีขนาดความยาวเท่ากันครับจริงๆผมเชื่อมแบ่งครึ่งไม่ตรงเองแหละแบ่งครึ่งข้างหนึ่งยาวข้างหนึ่งสั้นเองแล้วก็เลยมาตัดแต่งให้มันสั้นเท่ากันครับแต่เนี้ย เดี๋ยววันนี้ก็จะเอาไป เกาะฟางครับเพื่อนๆเกาะฟางก้อนนะ เวลาขึ้นสูงๆมันจะได้เกาะได้สะดวกครับเพื่อนๆ DIY จากของเหลือใช้เลยไม่ต้องไปซื้อครับเนี่ยฮะก็จะได้ออกมารูปลักษณ์หน้าตาเป็นแบบนี้นะ ถ้าหากใครอยากให้ดีเราก็เอาไปเจีย ปลายให้มันแหลมได้นะฮะเจียปลายให้มันแหลมได้พอดีผมไม่ได้ถ่ายตอนที่ผมเจียปลายที่มันแหลมนะ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ อันเนี้ย ก็จะ DIY นะอีกตัวหนึ่งครับ ก็จากเศษเหล็กของเหลือใช้เหมือนกันแหละ เป็น ที่ เขาเรียกว่าที่ห้อยของที่ห้อยสินค้า เราก็เอามาตัดแต่งดัด DIY ขึ้นมาครับที่ห้อยสินค้าพวกร้านขายของชำทั่วไปนี่แหละนะตามหรือตามห้างที่เราเห็นในห้างในอะไรเนี่ยเราก็จะเห็นที่ห้อยสินค้าแบบนี้ เราก็เอามา DIY ครับเพื่อนๆ เชื่อมตัดแต่งแล้วก็ดัดรูปทรงครับเหล็กไอ้ตัวนี้มันไม่แข็งเท่าไหร่นะคือมัน เราสามารถใช้มือดัดได้แล้วก็ใช้ค้อนทุบไล่ๆนะฮะไล่ มันก็อันนี้แล้วเข้ารูปเข้าทรงให้เราแล้วครับเพื่อนๆไม่ต้องเอายาวเกินนะเพื่อนๆประมาณ30เซนก็พอนะประมาณไม้บรรทัดนะฟุตหนึ่ง ประมาณนี้ฮะเราไม่ต้องเอายาวครับถ้าหากเอายาวเกินมันทำงานไม่สะดวกครับ ทำงานไม่สะดวก ตัดเดี๋ยวผมจะตัดแล้วก็ทำเป็นด้ามจับตัวทีเหมือนกับอันแรกที่ผมทำครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะไปขนฟางฮะก็ DIY เครื่องมือใช้งานสักนิดนึงครับเพื่อง่ายต่อการทำงานเวลาขึ้นงานสูงๆครับ มันร้อนนะต้องใช้ครีมช่วยจับครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะเอาไปแช่น้ำให้มันเย็น แล้วก็เอามาเจียแต่งให้มันนิดนึงฮะ ตัวไหนที่มันคดมันงอเราก็ทุบให้มันตรงครับ ไอ้เหล็กตัวนี้มันอ่อนนะมันอ่อนกว่าอันแรกเลย เราก็ต้อง ทุบดัดแต่งนะฮะ นิดหน่อยครับเวลา เอาไปใช้งานคือยิ่งเหล็ก ตัวเล็กๆแบบนี้เนี่ย เวลา เรา DIY ขึ้นมาเนี่ยมันต้องเอาสั้นๆนะเพราะว่าเอายาวไม่ได้ครับเหล็กมันอ่อนนะเหล็กมันอ่อนมันก็จะทำงานยากขึ้นต้องเอาประมาณ30เซนก็พอครับมันจะได้ เกาะง่าย นะครับเหล็กก็จะได้ ไม่อ่อนไม่ย้วยจนเกินไป เจียปรับแต่งรอยเชื่อมครับไอตัวรอยเชื่อมที่ผมกำลังเจียอยู่เนี่ยผมเชื่อมเพราะว่าตอนที่ผมตีตอนที่ผมดัดเหล็กนะ เหมือนมันจะหักนะครับผมก็เลยเชื่อมเสริมเข้าไปเพื่อไม่ให้มันหักครับ ช่วย เสริมความแข็งแรงให้กับตัวเหล็กด้วยนะฮะเชื่อมเข้าไป ก็ทำเป็นตัวทีเหมือนกับอันแรกเลยครับเพื่อนๆทีนี้เราก็จะได้ตะขอเกาะฟางอย่างสวยงามแล้วนะครับ ก็สามารถ DIY ได้ถ้าหากใครมีตู้เชื่อมมีเครื่องมือก็ทำเองได้ครับไม่ต้องไปซื้อครับทำจากเศษเหล็กครับอย่าลืมนะ ตู้เชื่อมใครสนใจ ราคาถูกๆครับของ jasic นะ jasic 200D นะ 200D คือเป็นอะไรนะ RAC 200D บวกนี่แหละประมาณเนี้ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับเดี๋ยวเข้าไปอ่านดูรายละเอียดเลยนะใช้งานดีมากเหมาะสำหรับงาน DIY ครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ